สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่ในครัวนะคะทุกคนก็คือเข้ามาอยู่ในครัวมาทำอะไร เราจะมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูนั่นก็คือเมนูผัดกะเพรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ก็คือที่เราเลือกพริกเขียวแล้วก็พริกแดง เพราะว่าพริกขี้หนูสวนเขาจะให้ความหอมนะคะ ทุกคนก็คือพริกขี้หนูสวนเขาจะให้ความหอม เวลาเราทำผัดกะเพราก็คือแบบจะออกมารสชาติอร่อยมากนะคะ ทุกคนไม่เหม็นเขียวเลยนะคะ ทุกคนมันจะหอมทุกคนลองไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเปิดแก๊สเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันที่เหลือในกระทะนี้นะคะ พอดีว่าเมื่อเช้าเราเจียวไข่ดาวไปนะ ทอดไข่ดาวไปนะคะ เราก็เลยจะเอาน้ำมันเก่าที่อยู่ในกระทะ มาผัดกะเพรากันเลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะทุกคน เบาไฟนิดนึงนะคะทุกคน ผัดพริกให้หอม ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปแล้วก็รวนหมูจนให้หอมเลยนะคะ รวนหมูไปสักแป๊บนึงนะคะ เปิดไฟ ขึ้นนิดนึง ไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะเติมเห็ดฟางลงไปนะคะ ก็คือ เดี๋ยวจะเติมเห็ดฟางลงไปให้หมดเลยค่ะ พอดีชอบกินเห็ดฟางก็เลยจะใส่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ทุกคน หลังจากที่เติมเห็ดฟางลงไปแล้วก็จะผัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มมาปรุงกันเลยค่ะ รสดีค่ะ ใส่ตามความชอบนะคะ แล้วแต่ปริมาณมากปริมาณน้อยก็กะเอานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ด้วยน้ำมันหอยเด็กสมบูรณ์นะคะทุกคน ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวภูเขาทองค่ะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดให้ เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบกะเพรามาใส่นะคะ ก็คือให้เขาเข้าเนื้อก่อนนะคะ พอผัดเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองชิมรสดูนะคะ ถ้ารสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่ใบกะเพราเยอะนะคะ เพราะว่าเราชอบใบกะเพราเยอะนะคะ มันหอมดี อืม น่าทานมากเลยค่ะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ราดข้าว ตามด้วยไข่ดาวก็ได้นะคะทุกคน สำหรับใครชอบนะคะ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปทานกะเพราก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ